ไม่มีใครค่ะ รู้จักเราได้ดีที่สุด เท่ากับตัวเราเอง ในขณะที่คนอื่นเห็นว่าเราเข้มแข็งมากๆ แข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว แบบในปัจจุบันทุกวันเนี้ย แต่เขาไม่เคยรู้หรอกค่ะ ว่าเราผ่านเรื่องที่ยากลำบาก ผ่านประสบการณ์อันเจ็บปวด กว่าเราจะเป็นแบบนี้มาได้ เราต้องผ่านอะไรมาบ้าง เยียวยารักษาตนเองมามากแค่ไหน ต้องฮิวจิตฮิวใจ ต้องฝึกฝนขัดเกลา ไม่มีใครรู้ความจริง คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี มีพลังงานที่ดีแบบวันนี้ คิดว่าชีวิตของเราสมบูรณ์แบบหรืออะไรก็ตาม แต่เขาไม่รู้เลยค่ะ ว่ากว่าเราจะเป็นเวอร์ชั่นในปัจจุบัน แบบเนี้ย แบบที่คนอื่นเห็น เราต้องฝ่าฟัน เราต้องร้องไห้ เราต้องทุกข์ทรมาน เราต้องดิ่งดาว กว่าเราจะเยียวยาตนเอง โอบอุ้ม โอบกอดตนเองขึ้นมาได้เนี่ย ไม่มีใครรู้จริงๆค่ะ ว่าเราผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมา กี่ร้อยกี่พันครั้ง จนมามีวันนี้ แต่นั่นแหละค่ะ ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องไปโพลธนา หรือไปบอกใคร ว่าเราทุ่มเทพยายาม ภาคเพียร ต่อสู้ สร้างมาขนาดไหน มันก็ไม่ใช่เรื่อง แต่ทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยแหละ ยิ่งต้องรัก ขอบคุณ appreciate ซาบซึ้งต่อตัวเราเอง จำได้ไหมคะ โค้ชบอกอยู่เสมอว่า คนที่ปาดน้ำตาได้ไวที่สุดคือตัวเราเอง คนที่โอบกอดเราได้รวดเร็วที่สุด บ่อยที่สุดก็คือตัวเราเอง เราเท่านั้นค่ะที่เป็นคนที่สำคัญมากๆ วันนี้เรายังให้ตัวเอง เป็นอันดับท้ายๆของความสำคัญในชีวิตอยู่หรือเปล่าคะ แล้วสิ่งที่ทำให้เราผ่านทุกอย่างมาได้ โดยเฉพาะตัวโค้ชเอง แล้วก็ผู้เรียนหลายๆคน แล้วก็เพื่อนพี่น้องสายจิตวิญญาณ ผู้ที่ตระหนักรู้ ตื่นรู้หลายๆท่านนั่นคือความรักค่ะ ความรักที่เรามีให้กับตนเองเนี่ย คือเกราะชั้นดี คืออุปกรณ์ชั้นดีค่ะ ที่ทำให้เราผ่านทุกอย่างมาได้ ทำให้เรามีแรงฮึด ในทุกครั้งที่เราอ่อนล้า ที่เราหมดเรี่ยวแรง ที่เราท้อถอย ที่เรารู้สึกหมดหวัง แต่ความรักที่เรามีให้กับตนเองอย่างล้นหัวใจนั่นแหละ ช่วยเราได้ ทุกวิกฤตผ่านมาได้เพราะเราเข้าถึงความรักในตนเอง ไม่ว่าตอนนี้เราจะมีหน้าที่ไหนบทบาทอะไรในชีวิต อย่าลืมให้ความสำคัญแล้วก็รักตนเองอย่างที่สุดค่ะ